สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาสอนเต้นเพลงถ้าเธออยากไปทะเลฉันพร้อมนะคะซึ่งก็มีคนขอมาจากความคิดเห็นนี้เนาะวันนี้ก็จัดให้ไปกันเลยจ้า
อันแรกเลยถ้าแบบนี้นะให้เราโฟกัสที่ข้อมือเล่นข้อมือเยอะๆนะคะไปทางซ้ายนะขาก็ก้าวชิดก้าวชิดก้าวชิดนะทำสามครั้งนะคะอ่ะทำขาพร้อมกับมือนะคะหนึ่ง สอง สามนับหนึ่งและสองและสามโอเคไหมคะทำแค่สามครั้งทีนี้ท่าที่สี่เหมือนเรากดไลค์เลยค่ะเอาขึ้นมานะคะเอาขึ้นมาทางด้านขวาแล้วก็พอยขาขวาลงแบบนี้นะคะหย่อนขาขวาลงมาแบบนี้นะคะนับสี่นับห้านะคะต่อด้วยหกแล้วก็เจ็ดนะคะทำเพิ่มสี่ครั้งเสร็จแล้วท่าที่แปดเนี่ยให้เราเอามือซ้ายขึ้นมาแบเหมือนกระเป๋าแล้วเราก็ถือตังค์แล้วเราก็เอาตังค์เราเนี่ยปัดตังทิ้งอ่ะไม่ใช่สิแบบรวยมากอะไรเงี้ยนะทุกคนนะเออเปเปเปนะเป็นจังหวะแทนจังหวะแปดนะอ่ะอีกรอบหนึ่งนะคะหนึ่ง สอง สาม หนึ่งและสองและสามต่อด้วยสี่ ห้า หก เจ็ดแล้วก็เปเปเปโอเคไหมคะเซตที่หนึ่งจบไปทีนี้เซตที่สองนะคะเริ่มต้นด้วยท่าเอามือขวาชี้มาที่ตามนี้เป็นจังหวะหนึ่ง สองนะคะมือซ้ายเท้าสะเอวหนึ่ง สองโอเคไหมคะอ่ะทีนี้ท่าที่สามต่อเลยให้เราเอามือมาควงจากขวามาซ้ายแบบนี้เป็นวงกลมเหมือนเรากวนอะไรอยู่นะทุกคนนะอยู่ที่ระดับประมาณอกแล้วก็ใช้หัวใช้ตัวหมุนไปด้วยรอบตัวเองสี่ครั้งนะคะเมื่อกี้หนึ่ง สองนับต่อสามและสี่และห้าและหกถึงหกนะคะทีนี้จังหวะที่เจ็ดนะคะให้เอามือทั้งสองข้างเนี่ยทาบไปที่หน้าอกแบบนี้นี่คือจังหวะที่เจ็ดนะคะจังหวะที่แปดทำ mini heart ออกมาหาท่านผู้ชมแบบนี้นะคะอ่ะง่ายๆนะคะอีกรอบหนึ่งนะคะอ่ะจากท่าแรกเลยนะคะทุกคนนะหนึ่ง สอง สาม หนึ่งและสองและสามต่อด้วยสี่ ห้า หก เจ็ดเปเปเปตามด้วยมองหนึ่ง สอง สามและสี่และห้าและหกต่อด้วยเจ็ดอ่า mini heart แปดโอเคไหมคะอ่าทีนี้เซตต่อไปเลยนะคะเริ่มต้นที่การทำมือนะคะมือของเราจะเริ่มจากการเก็บจากก้อยมาหานิ้วชี้อย่างนี้นะคะทุกคนนะแบบนี้ฟึบแบบนี้เหมือนดึงอะไรมาเนาะแล้วก็ตั้งมือเออตั้งแขนให้เป็นฉากแบบนี้หนึ่งและสองเห็นไหมสามและสี่ต่ออีกค่ะห้าและหก เจ็ด และแปด ทำถึงแปดครั้ง อันนี้ง่ายๆนะคะทุกคนนะ ต่อด้วยท่าต่อไปก็จะคล้ายกับท่าเดิมที่เราหมุนหมุนนะคะนะคะ อ่ะ แบบนี้ท่าเดิมนะ ทำสี่จังหวะนะคะทุกคนนับ หนึ่ง และ สอง และ สาม และ สี่ เห็นไหมคะ สี่จังหวะ ทีนี้จังหวะที่ห้านะคะ ให้เราเอามือมาทาบอกเหมือนเดิมนะคะ ห้า นะคะ อ่า มีการย่อเข่าได้ด้วยนะคะทุกคนใส่จังหวะ แล้วก็จังหวะที่หก ให้เราเอามือไปทำท่าดอกไม้บาน มันจะเป็นคำว่าได้ไหมนะคะ ต่อด้วยท่าที่เจ็ด และแปด ทำ mini heart สลับมือออกมาอย่างนี้นั่นเองนะคะ ใครจะทำสองครั้งก็ได้นะ หรือสามครั้งก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ อ่ะ อีกรอบนึงนะคะ จากตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม ไปนับ หนึ่ง และ สอง และ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เป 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 ตามด้วย หนึ่ง สอง สาม และ สี่ และ ห้า และ หก เอามือทาบอกค่ะ เจ็ด mini heart แปด ต่อด้วย หนึ่ง และ สอง สาม และ สี่ ห้า และ หก เจ็ด และ แปด ตามด้วยท่าหมุนเหมือนเดิม หนึ่ง และ สอง และ สาม และ สี่ ต่อด้วยท่าที่ห้า แล้วก็ หก แล้วก็ เจ็ด และ แปด นั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้มันก็จะจบตรงฮุกมัน เสร็จแล้วมันก็จะมาขึ้นอีกเซตใหม่นะคะทุกคน อันนี้ท่านี้จะง่ายมากนะคะ แค่ก้าวชิด อ่า ง่ายๆนะ ในส่วนของขา ในส่วนของมือก็ดีดนิ้วนะ ดีดนิ้วขาที่เราเริ่มก้าวนั่นเอง อ่ะ ทำแปดครั้งนะคะ เริ่มขวาก่อนนะคะทุกคนนะ ส่วนมือที่ไม่ใช้ให้เก็บไปด้านหลังนะคะ หนึ่ง สอง สาม ไปค่ะ หนึ่ง และ สอง และ สาม และ สี่ ต่อเลย และ ห้า และ หก และ เจ็ด และ แปด ถึง แปด ครั้งนะคะทุกคน ทีนี้เราก็จะต่อท่าถัดไปไม่ยากเหมือนกันนะคะ ในส่วนของขาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะ เก้า ชิด เก้า ชิด สอง จังหวะแบบนี้นะคะทุกคนนะ อ่ะ ในส่วนของมือก็จะเป็นเหมือนตั้งฉากอะค่ะทุกคน หมุนแล้วก็ตั้งฉากแบบนี้นะคะ สองรอบเหมือนกันเนาะ อ่ะ เริ่ม หนึ่ง และ สอง และ สาม และ สี่ และ ห้า และ หก และ เจ็ด และ แปด แบบนี้นั่นเองนะคะ พอถึงท่านี้นะคะทุกคน ท่าต่อไปเนี่ยมันไม่ยากเลยนะคะ เพียงแค่ว่าเราจะต้องก้าวขวาออกไปนะคะ แล้วก็ทำมือเหมือนแบบเรียกเก็บอะไรอีกแล้ว แต่ทำมือเดียวนะรอบนี้นะ ส่วนมือซ้ายให้เก็บไปด้านหลังนะคะ สไลด์ไป หนึ่ง สอง โอเคไหมคะ ตามด้วยสไลด์ไปฝั่งซ้ายค่ะ ใช้มือซ้ายค่ะ สาม สี่ อ่า เสร็จแล้วสไลด์ไปฝั่งขวาพร้อมกับดันมือออกจากตัวเอง เป็นแบบนี้ให้มือขวาขึ้นสูงแบบนี้นะคะ พร้อมกับการสไลด์ไปทางขวานับ ห้า หก ขาที่เราสไลด์มาให้ไขว้ไว้แล้วหมุนค่ะ เจ็ด แปด เห็นไหมคะ ตรงนี้เนี่ยใครจะเอามือลงหรือจะไม่เอามือลงก็ได้นะคะ เอาตามที่ตัวเองสะดวกนะคะ ต่อท่าเลยนะคะ ให้เราก้าวขาซ้ายมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เราใช้มือขวาตีลงแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งจะเป็นสองข้างเลย อ่า ก็จะเป็นลักษณะของการมีการฮอปด้วยนะคะ เนี่ยทำตัวเองให้แบบหักลงเงี้ยตามจังหวะมือที่ลงนะคะ แบบนี้นั่นเองนะคะ อ่า เราจะทำแบบนี้อยู่สองเซตนะคะ อ่า เซตแรกก็จะมือเดียว เซตที่สองก็จะสองมือ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง และสอง อีกครั้งหนึ่งค่ะ หนึ่ง และสองนะคะ ตรงนี้จะมีช่องดนตรีเนาะ ให้ตึงๆนะคะ ท่าทั้งหมดก็จะมีแค่นี้นะคะ แล้วก็มันจะไปวนๆกันนะคะ ทีนี้เราจะมาทวนตั้งแต่ท่าแรกนะ หนึ่ง และสอง และสาม สี่ ห้า หก เจ็ด เป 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 ตามด้วยมอง หนึ่ง สอง หมุน สาม และสี่ และห้า และหก และเจ็ด ตามด้วยแปด แล้วก็โอ อันนี้คือเราเสริมขึ้นมาเองนะ อ่า ต่อด้วยหนึ่ง และสอง สาม และสี่ ต่อด้วยห้า และหก เจ็ด และแปด แล้วก็ท่าหมุนอีกรอบ หนึ่ง และสอง และสาม และสี่ ห้า ท่าดอกไม้บาน หก เจ็ด และแปด ตรงนี้สองครั้งก็ได้นะ ตามด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต่อด้วย หนึ่ง และสอง และสาม และสี่ และห้า และหก และเจ็ด และแปด ตามด้วยท่าสไลด์ดึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หมุน อันนี้พื้นที่เราแคบนะ เราเลยเก็บมือนะ หนึ่ง และสอง อีกเซตหนึ่ง หนึ่ง และสอง แล้วก็มาทวนท่านี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็กลับมาวนอีกนะคะ อ่ะ อีกรอบหนึ่งทีนี้ไม่ลดสปีดแล้วนะ พร้อมนะคะ หนึ่ง สอง สาม ไป หนึ่ง และสอง และสาม ตามด้วย สี่ ห้า หก เจ็ด เป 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 ตามด้วย หนึ่ง สอง สาม และสี่ และห้า และหก และเจ็ด แปด โอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตามด้วยหมุนหนึ่งและสองและสามและสี่และห้า หก เจ็ดและแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและตามด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตามด้วยหนึ่งและสอง หนึ่งและสอง แล้วก็มาทวนท่าเดิมนะคะ คลิปเต้นเพลงนี้ก็อยู่ด้านล่างนะคะ เป็นลิงก์นะคะในคำอธิบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ